อย่างที่ทราบกันดี ทุกคนอาจจะหู้จักผมดีช่วงนี้เพราะว่าออกทุกช่อง ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเพจจริงเราเนี่ยไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันผมจะบอกอยู่ตลอดนะครับแล้วถ่ายเห็นก็คือปลอมเลยนะครับ แล้วก็ ทุกอย่างเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมมีไผหูว่าออกตัวใดโปรดใส่สติวิจารณญาณในการรับชมนะครับเราสนับสนุนลอตเตอรี่ถือกฎหมายเท่านั้นนะครับก็ต้องเขากุ้มยังเห็นไผไปดึงเขากุ้มอย่าไปให้เขาตัวครับนี่เพจปลอมมันหลายมันเป็นตัวคนนะครับมันเป็นตัวคนไปหลอกลวงคน แล้วมาที่เนี่ยมันก็เลยมีผู้เสียหายเนี่ยเข้าไปร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาก็ทำตามหน้าที่ครับอย่าไปว่าเพื่อนๆกับมาถูกต้องทำตามหน้าที่มาตรวจให้หูไปเลยว่ามันเป็นอย่างที่อย่างที่ครับเพื่อนกับมาถูกต้องเด้
สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ 15 เมษายน 2567 ครับ ผมอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ สรงน้ำ ปู่กันนะครับรดน้ำดำหัวอาจารย์นอตตี้นะครับ ขอให้ทุกท่าน หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ภายในตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้คนเยอะมากครับวันนี้ลานจอดรถนี่เต็มเลยนะครับ นั่งรออาจารย์นอตตี้อยู่ตอนนี้เยอะมากครับนี่ท่านผู้ชม นี่ เยอะจริงๆ อาจารย์นอตตี้ก็มาถึงที่ตำหนักแล้วนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปกับลูกศิษย์ไปแล้วเป็นบางส่วนนะครับ เพราะว่าบางคนก็ ต้องการจะเดินทาง ต่อไปที่อื่นอีกนะครับ บางคนก็เริ่มเดินทางกลับ กรุงเทพกันแล้วนะครับสำหรับผู้ที่ทำงานอยู่ในเมืองนะครับ กลับบ้านต่างจังหวัดก็จะเดินทางกลับกันแล้ววันนี้ก็มีนะครับ ตอนนี้อาจารย์มาแล้วนะครับ นี่คือลูกศิษย์ที่รอเบิกเนตรวันนี้ครับ เดี๋ยวรออาจารย์ออกมานะครับ นี่อาจารย์ออกมาแล้วนะครับด้วยชุดเหลืองนะครับ เสื้อเหลืองด้านในแดงเหลืองอลามเลยท่านผู้ชม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับนั่งมือเลยบ่ โลโลเสียงได้ยินดีนะครับเนาะชัดเจนนะครับเนาะมาสาจักหน่อยครับที่จริงว่าจะลงแต่เที่ยงพุ่นละแต่ว่าติดภารกิจครับลูกศิษย์
อาจารย์ใส่สีเหลืองยิ่งขับผิวยิ่งขาวครับ
ผู้ใหญ่ผู้ยังเพิ่นมาส่งน้ำครับ ผู้ลังคนทาโดนทาผัวกินเขาก็ทาปานนี้เด้
มีแต่คนชมว่าหล่อ
ทาอาจารย์บัญชาเนาะ
นี่ น้อง
ผู้ใดเบิ่งไรกดแชร์เลยเอาโทรศัพท์
น้องอะไรนะ น้องอิ้วสีครับ น้องอิ้วสี
นะครับเรื่อง แม่จะไป เรียนเชิญมือมีหมอลำนะครับงานวันไหลสงกรานต์ปีที่3ช่วงเวลาประมาณนี้แหละบ่าย 3นี่แหละหมอลำก็จะขึ้นนะครับพบกับวงดนตรีหมอลำ โอ้ถึงเลขก็มาไหนคือเก่าแม่ถึงแล้ววันที่1เนี่ยกลับมาแล้วผมมานะครับ พบกับเออนุชาเจ้าฟ้าปิ้นนะครับหงฟ้าหงสานุ่นธิดาแล้วก็ท่องเดชนะครับหมอลำกับคณะใหญ่อยู่นะครับนอกจากปีที่3แล้วนะครับขอเรียนเชิญสำหรับคนมือนี้ก็มาทั้งมือแต่ว่าหลายนะครับเขานึกว่าผมบ่เปิดสำนักนะครับอย่างที่ทราบกันดีทุกคนอาจจะหู้จักผมดีช่วงนี้เพราะว่าออกทุกช่อง
จ้า
นะครับเนาะ
โชคดีอยู่ดวงดีอยู่ผู้ขามาพ่อน่ะ
ครับ อ๋อครับ นั่นแหละก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเพจจริงเราเนี่ยไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันผมจะบอกอยู่ตลอดนะครับเนาะถ้าเห็นก็คือปลอมเลยนะครับแล้วก็ ทุกอย่างเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับบ่มีใครหูว่าออกตัวใดโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมนะครับเราสนับสนุนลอตเตอรี่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับบ่ต้องเขากุ้มหยังเห็นไผไปดึงเขากุ้มอย่าไปให้เขาตัวครับ
แล้วแต่โชควาสนา
ครับแล้วแต่วาสนาเนาะครับเนาะเป็นแนวทางเด้อบ่ได้ให้มอมเมาหรือบ่ให้ ขันมอมเมานี่ต้องซื้อเราให้เขาจะเกิดมอมเมานะครับ
อาจารย์บ่ได้บังคับ
ครับนะ ก็ ผมก็บอกให้ซื้อลอตเตอรี่เด้อนะครับมันยังสิเหมือนนี่นะครับเนาะใครจะไปซื้อหมองไหนก็แล้วแต่นั่นนะครับเนาะ กันนั่นแหละแล้วก็ตอนนี้เพจปลอมมันหลายมันไปตั๋วคนนะครับมันไปตั๋วคนไปหลอกลวงคน แล้วบัดนี้เนี่ยมันก็เลยมีผู้เสียหายเนี่ยเข้าไปร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาก็ทำตามหน้าที่ครับอย่าไปว่าเพื่อนๆกับมาถูกต้องทำตามหน้าที่มาตรวจให้หูไปเลยว่ามันเป็นจังซี่จังซี่ครับเพิ่นก็มาถูกต้องเด้เพิ่นมาชุดที่มาเพิ่นดีมัดเพิ่นเว้าม่วนเพิ่นให้เกียรติกันนะครับเพิ่นบ่ได้คือจังเขาเห็นน้ำบ้านนะครับจังซี่เลยนะครับเพิ่นก็ต้องมาตรวจเพราะว่ามันมีคนลังมันมีผู้หนึงอะถือตัว 300,000 400,000 นึงบางคนเป็นล้าน เอาเงินก็เอาไปให้มิจฉาชีพแต่มิจฉาชีพมันเก่งครับ ขนาดเนี้ยตำรวจยังถือเนาะลังเถื่อแม่นบ่ล่ะถือมันเก่งทุกมื้อเนี่ยเขาเห็นลิงก์อีหยังเนี่ยในเฟซในหยังเขาห้ามไปกดปั๊บเขาได้เสียเงินแท้มันก็จะแฮกเฟซเขาแล้วก็ไปยืมเงินคนจังซี่ก็ต้องระวังครับจำไว้ว่าคันเห็นอาจารย์นอตตี้ทักไปหาคิดเลยว่าปลอมเพราะผมบ่ทักหาไผกดของผมนะครับผมทักหาแล้วผู้สาวสักหน่อย ไม่เมียได้ยินว่าล่ะโอ้ยเนาะเมียกับเบิ่งไรหยอกหยอกครับ นะผมจะว่าทักไปหาไผ เมื่อวานก็ไปเล่นสงกรานต์น้ำเขาเปียกเมิดนะครับ แม่นเขาตั้งผมบอกเฮ้ยอาจารย์นอตตี้มาเทน้ำใส่หัวผมเต็มอยู่นะครับมันใส่ว่าเลขว่าเขาช่วงนี้เลขเขากะช่วงนี้มันกะบ่ค่อยเข่านะครับเนาะมันกะมี87เลขถูกตอนนั้นนะครับมาช่วงนี้กะเบาๆนะครับเบาเลิกได้ก็ขอให้เลิกครับว่าเบาได้ก็ขอให้เบาถ้าเบาบ่ได้เลิกบ่ได้ก็ขอให้ถึง12 ล้านนะครับเด้อ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไหว้ปูนะครับไหว้ปูขอพรนะครับส่วนธูปคนถามว่าผมจุดธูปไปอันนี้ก็ธูปเนี่ยผมจุดมันขึ้นตัวเลขนะมันขึ้น058ครับธูปนะครับเนาะอันนี้บอกให้ฟังซื่อๆเด้อ <laughs> บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อนะครับ
ว่าให้ฟังซื่อๆ
อ๋อยังหลายบ่ได้ตอนนี้ <laughs> นะครับเนาะมีคนแซวเลย อาจารย์ที่บอก191สบอกเป็นว่าเต็มเฟซบุ๊กอยู่นะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นมามันมาละกัน191เนาะแม่นบ่ล่ะครับนะจับก็7เขาว่า <laughs> นะครับเนาะ ก็คืออย่างผมว่าล่ะถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนผมก็ทำหน้าที่ตรงนี้เต็มที่แล้วครับราคาธูปเนี่ยผมจุดได้058นะครับเนาะถ้าผมมักลอตเตอรี่เนี่ยผมซื้อลอตเตอรี่ไว้เนี่ยของผมเนี่ยผมซื้อ16ลอตเตอรี่เนี่ยครับแล้วก็12 26แล้วก็14ครับที่ผมซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับแต่ว่า19ผมหาว่าได้มันเหมือนมันดังย้อนครับ โอ้ผมหา19ว่าได้ครับ แต่ว่าวันนี้เลขท้าย3ตัวที่ผมซื้อไว้ในลอตเตอรี่ผมมันมี261แล้วก็164ครับที่ผมซื้อลอตเตอรี่ไว้เมื่อวานนี่หลายใบอยู่แต่ว่า191หาบ่ได้ครับมันบ่มีแล้วก็058ที่ผมซื้อลอตเตอรี่ไว้อะครับ แม่นประมาณเนี่ย ลาวน้อยเอาพักก่อนเด้อช่วงนี้มันบอกว่าได้ละเด้อนะครับเนาะไปจุดธูปเอารถเด้อนะครับเนาะเขาเอาอะไรถ้าลอตเตอรี่ดีละครับ แต่ว่ามากสุดเลยเลขตำหนักเลย ผมจะว่าเหตุการณ์ให้ฟังผมช่วงนี้ผมเจอแต่เรื่องซวย เพิ่นมากอะ
ช่วยดอกจะบ่ช่วย
ทุกขาลาเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องดีหลังจากนี้เนาะก็เลขสำนักนี่166ครับพี่น้อง
166
เนาะ ผม
นี่ 167
มาที่นี่ เมื่อกลับมาจากกรุงเทพแม่นบ่ขี่มาฮอดโคราชปีที่รถผมมียางระเบิดอีกให้ตัวบ่ใจ รถตู้บ่เคยเป็นหยังเมื่อนั้นระเบิดเลยรถตู้ผมอ่ะแล้วก็จอดห้างอยู่ทางด่วนเหรอตะวันกับมีลูกศิษย์ขี่ไก่มาเขาเห็นผมเขาลงมาซอยใส่ล้อให้ไหมนะครับพอมือก่อนหม้อไฟหน้าสำนักระเบิดตุ้มไฟใหม่หมดเลยเกือบเป็นใหม่เงี้ยนหลังนั้นครับ เนี่ยมีแต่เจอแต่แบบเนี้ยเพราะว่าผมเข่าผมคันในพ้นล่าหูดำอยู่นะครับ ผมกำลังแก่อยู่กำลังใกล้พานแล้วล่ะแต่ว่านี่แล้วคือมีแต่เรื่องจังสี่แท้ก็เลยคิดว่า เดี๋ยวในความโชคร้ายอาจจะมีความโชคดีครับผู้ใดมานี่แล้วก็สงน้ำปูน้ำเอาน้ำสงผ้าก้อนแล้วก็สงปูองค์ดำน้ำเพื่อขจัดสิ่งบ่ดีออกจากชีวิตนะครับเนาะจะได้มีโชคการขอพรกับ ผู้องค์ดำให้มาโชคลาภก็บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่แล้วก็ขอเข้าไปผู้ใดอยากบูชาวัตถุบูชาหยังกันอยู่ในห้องกระจกด้านหลังครับเนาะ เลขเนี่ยอาจารย์บ่เคยเรียกร้องเงินทองจากไผเด้อให้ไปฟรีนะครับแต่เห็น มีใครมาเก็บเงินไหนอย่าไปเชื่อมันเด้อนะครับบ่ต้องให้นะครับเนาะเฮาบ่ได้เรียกร้องเฮามีแต่แจกครับ <laughs> แต่ช่วงนี้แจกบ่ได้ครับเหมือนหลายคือกัน อุตส่าห์ได้มา8งวด9งวดเหมือนแหละเด้อพี่น้องเว้าซื่อๆเสมออีหลีตอนนี้เนี่ยผู้นึง
หาไหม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 
งวดเพิ่นถือ3โต2งวดเพิ่นหาวว่าซั่นตอนนี้เหมือนแล้วเด้อ
หาไหมแต่มันบ่หมด